สวัสดีค่ะ พ้อกันอีกแล้วค่ะ มาจ้า มากินข้าวนำกัน กินข้าวหลายคนจ้ะ
ดีครับ มาเลยกันเลย
มาจ้า กินข้าวนำกัน มาเรียตำหมากถั่วทอดหมูจ้า แต่ว่ากินกับข้าวสวยเด้อค่ะ บ่ได้กินกับข้าวเหนียว แซ่บ ไปตำบักถั่วมีความรักว่ะ ใจเลย เอายามาตี พวกแกเอาเป็นร้อนเด้อ มีแต่พวก
มาเลยจ้า สีกันพันไป
มีแต่พวกยา
เดี๋ยวเอาไปอีกมา กูสินั่งนะ เอาไปเดี๋ยวกัน อยากมีหมู มาเลยจ้า สวัสดีจ้า
มีตั้งหลายคน แต่เขาบ่นั่ง อุ้ย มันจีกตอนปลาแดก
ก็จีกตอนปลาแดกหามือจับ
เอา มันจีกตอนปลาแดกให้ไง นี่ไง
คือจีกตอนปลาแดกขนาดแล้วก็มือหยิบโลด
เดี๋ยวนะ
มาเลยจ้า
แซ่บ
ร้านกับกิน
เนี่ย หมูแดดเดียวค่ะ เฮ็ดเอง ใส่หม้อ
แซ่บอยู่เด้อ
เราบอกว่าเห็นหมกหมก มาจากกินข้าว สุดๆ
แซ่บ
แซ่บมากเลย
บอกว่าให้เพิ่มให้มัน
จ้า
มึงใส่ภาษาใบ้บ่เป็นเนาะ ไปกินข้าว
ขออาหารพัดลมมาให้คนพัดลมติดจ้า
ตอนแรกมันไปจากประเทศลาว มาตั้งไกล
ข่อยมาขึ้นเครื่องมาเกือบเขาบ่ให้เอาขึ้นเด้อนี่จ้า
เขาสแกนโค้ดอยู่แล้ว มันมีปลาแดกเขาเลยมาเอาขึ้นเนาะ ก็เลยลงมา เมื่อกี้รถอันนั้นรถโดยสารเนี่ยแล้ว
เขาให้โหลดใต้ท้องเครื่องจ้ะ
เออ แก้วได้บอก ปีใหม่ไปหาเพิ่น เพิ่นว่าไปปั๊บเอาประเทศแปลกไปให้
ปลาร้าก็เอาขึ้นได้นะจ๊ะ แต่ต้องกดโหลดใต้ท้องเครื่อง แต่ว่าเราต้องแพ็คดีๆ เดี๋ยวมันจะแตกนะจ๊ะ
จะหวาน ตำหมกถั่วหวาน ต้มจิ้มก็บ่หวาน
อันนี้มึงเนี่ย
บ่สมเนาะ สมบ่ บ่สม
แซ่บแล้ว กินแป๊บนึง จังได๋มันคือเข้ากันใช่ปะ แจ่วปลาแดกกับปิ้งเนี่ย
อ้าว มันก็ของแซ่บเนาะ
ผักด้วยเนาะ
เขากินอะเสียงดังอะ กรอบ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  เอากินเสียงดังคือเขา เขาบ่ดัง ไม้เขาถูกหรือเปล่า ไม้เขาราคาถูก
ถ้าพี่มาจ่ายเงินเดี๋ยวก็ไปซื้อไม้ราคา 50,000
เพิ่งทานเลย เฮ็ดบ่เป็น เพื่อจะได้แต่ละคลิป สิฆ่ากันถิ่ม
มาเลยจ้ะ
สมัยก่อนนี่ เก็บดอกกระถินข้างนี้เนาะ พักไปบ่ายแดง
หักมาเป็นกลางเป็นกลางเลย
คือว่ามันสิเค็มบ่เค็ม หมู กินคือหิวอย่างเงี้ย
บ่หิวปานใดอะ กินแบบบ่ปากบ่จริงอะ
บ่หิวปานใดดอก บ่ได้กินข้าวแต่เช้าพุ้น
<laughs> มันบอกปลาแดกสดๆ มา ใส่กระปุกมา สิแซ่บ
ขึ้นเครื่องไม่ได้ อันนี้ลากเอาขึ้น จอดใกล้ห้องเครื่องก่อนนะ
แซ่บหลายปลาแดก
เมื่อไหร่แล้ว สั่ง
แต่อีเมลฝากว่าไหน มันก็อยู่ได้ดนเลยเนาะ
เอาเลยฮะ เปิดใส่หอมเนาะ
ใส่
หอมอีหยัง
หอมแขก
ใช่บ่ บ่มี
ถามกู กูบ่เฮ็ด
เงินบอก
มันสั่ง
อาจจะรู้มาให้
กูนี่เป็นคนตำ
เถียงกันละบัดนี้
หอมแขกก็ใส่ขิงหน่อยหนึ่ง ขิงหั่นตำจนแล้วจึงเอามาใส่ ไม่กลัวว่าอยู่หาขิงบ่เห็น
ก็บ่มีกลิ่น
ยี่ แซ่บบ่ค่ะ จนเหี่ยมือ
พระอุทาน เอาอะไรปะ 60 60 70 72 บาท
จ้า
แป๊บนึง กำลังมัน จ้ะ
มีเส้นเปล่า เส้น
มีวุ้นเส้น
อยากกิน เคยกินมาเลย โอ้ย ยังไม่หมดเลย อีก 72 ใช่ไหม 82 84
84
เออ ไก่ไม่ต้องเยอะ
ใช่ว่าวันนี้กินข้าวไว
มีวันสุดท้ายไหม เขามีคน คนน้อย
จับยาก
ทอนเลยนะ ทอนเลยเหรอ ในกระเป๋าทอนนะ
ไปตักข้าวอีกก่อนเด้อจ้ะ
เพื่อนเนาะ พี่น้อง กำลังกินแล้วเนาะ
กินผู้เดียวแล้ว
เราจะกินถ้วยเดียวเลย
เอาตัวพี่แหละ ตัวพี่อยากตัวพี่
จัมโบ้
เอาอีก
ป้าด กินข้าวหลายแท้พี่น้อง เมื่อกี้ก็พูนถ้วยนี่เด้
เอามีสองเทื่อเด้อนี่เด้อ โตน้อยๆ ที่สุดแต่กินหลาย มันนึงอีกอัน
ฮ้อนใช่ปะ
ขนาดพัดลมเป่าเลย
อยู่ในครัว อ่ะ นี่เหรอจ๊ะ เป็นดังหมูออกอีกก็หมู
อาหารบ้านเฮาเฮ็ดกินข้าวหลาย
แล้วก็ผมอยากฮ้อน
บ่จักใส่มือ บ่จักใส่ช้อนพี่น้องเอ้ย ไป
แซ่บ ก็เลย
มีอะไรกินน้อย
เอาเลยค่ะ
เอาเลยค่ะ
อะไรแกงอะไรอ่ะ
ไปแล้วค่ะ พนักงานแล้ว เลยค่ะ ขอโทษขออภัยคำพูดไม่สุภาพนะคะ บาย